สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพรีวิวแผนที่สวนสนุกกันนะครับ ก็ตอนนี้ผมได้อยู่กับคุณไม้นะครับ คุณไม้ก็เป็นคนอัดคลิปนะครับ ส่วนผมก็รอเพื่อนๆนะครับ คุณไม้ก็ไม่พูดอะไรมากนะครับ ก็ให้ผมอันนี้แทน รอคุณไม้มาก่อนครับ ของผมตัวนี้นะครับ นี่นะครับ
เกรดเอสทั้งนั้นเลย
ใช่ใช่ ก็ให้คุณไม้ไปสร้างห้องนะครับ ประมาณสัก ห้า เอ็ม นะครับ
โอ้เงินหมดหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวผมพา
เอาหน่ะกล้าเสี่ยงกล้าเสี่ยงแข่งทีมแล้วกัน
เดี๋ยวผมพาชนะ
ถ้าแล้วถ้าชนะเราแต่ถ้าสมมุติ
อ่าชนะ
แพ้โฟกอะแล้วแล้วทีมเราชนะถือว่าชนะใช่ไหม
อืม อะไร งง
ถ้าทีมชนะนี่ถือว่าชนะหมดเลยใช่ไหม
ใช่ ถือว่าจบหมดเลย ก็เดี๋ยวรอคุณไม้เชิญผมนะครับ ครั้งนี้พอละ ขออีกครั้งหนึ่ง พอ ก็ให้คุณไม้มาเชิญผมนะครับ คุณ คุณไม้ก็เชิญแล้วนะ ผมก็ยอม
ตาบอดเพราะความรักเหรอฮะ
ไม่ใช่ จับคู่แข่งดิพี่ไม้ เดี๋ยวจะซื้อคู่ เดี๋ยว เอาพี่ไม้ไหนวะ พี่ไม้ไหนวะ
ก็อยู่นี่ไง
เร็วๆ
กดแล้วไง
เออมาแล้ว กดเตรียมพร้อม เอาออกเลย
อ้าวทีมไม่ครบอะระวัง
อืม รอก่อนเลยโอเค พี่ไม้โคเวอร์เต็มห้าสิบเลย
อืมรับไม่ได้
ของผมก็ห้าสิบ พี่ไม้เวลเจ็ดสิบ เวลสิบเจ็ดอ่ะ ผมเวลเจ็ดสิบ เล่นตลอด
เวลสิบแปดได้รับฮะเพ
ผมนี่เล่นตลอดเลย
เวลอะไรละเจ็ดสิบแล้วเหรอตันแล้วเหรอ
อืม ตัน ตันเปี่ยม ตันล้น ทำไมมันไม่กดสักทีวะ อย่า อย่ากดยกเลิกนะ
ถ้ายกเลิกจะมีอะไรอ่ะมันจะทำอะไรให้เราอ่ะ
ก็ บอกไม่มีอะไรหรอก ก็คุณไม้เขาก็เพิ่งเล่นนะครับ แป๊บเดียวมีเอสแล้วนะครับ
หมดเลยเหรอโอ้เอาไอเทมมาหมดเลยเหรอ
เชื่อผมเดี๋ยว เดี๋ยวพาชนะ ภาชนะนี่ก็คือสิ่งของแบบเป็นถ้วยไม่ใช่
แพ้นี่ขาดทุนเลยนะ
ไม่แพ้โห ดูถูกบอกนะ ก็ตอนนี้ก็เจอ เจออะไรวะ พี่ไม้อ่านดิ มองไม่ชัดว่ะ ที่มันมาใหม่ที่มันมาใหม่อ่ะ
อ่านไม่ออกอะ อ่านไม่ออก
สะกดไปเลย
G H D สามสิบบวก R S
กดเริ่มเกมไปเลยพี่ไม้เอ้ย
เริ่มเกม
เริ่มเกม
เดี๋ยวจะพาไปเกาะล้างไหมล่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องนะ อ่าเล่นคนที่ โอ้โห
ได้ที่สาม
โอ้โหชื่อโคตรเฟี้ยวแต่ดูตัวดิพี่ไม้ สวยสัสอ่ะ
เอโป
ตามตามพก
โหของมันเอสหมดเลยน่ะ
ตามพกทอยก่อนนะ อ่าพกทอยสิบ
อ้าว
เดี๋ยวพี่ไม้ยังไม่ถึงตาพี่เลย
ลวนไปหน่อย
อืมรวนรวนละลิ้ว พี่เอาพี่เสีย
วันงานเทศกาลผ่านมา
มีอะไรมากมาย
มันได้เกาะไปแล้วเกาะหนึ่ง
อือ เปิดเปิดเกมมาเปิดเกมมาก็ช่วยเลยนะ
อืม
ถ้ามันแปดนี่อันตรายนะ
ไหนแปด
แปดก็ได้เกาะไง
แปด แปดอยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่ไง นี่ไงนี่ไงแปด
อืม
มันเกือบได้แล้วไง ต่อไปตามพี่อ่ะ พี่ทอยยาวๆมาเลย
อืม ลูกเต๋าเกตลูกเต๋าไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่
เออยาวๆมายิงยาวมาเลย
ยาวอย่างที่บอกแล้ว
สวยมาก เลือกเกตข้างบนดิพี่ไม้เกตข้างบนอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ก็ โอ้โหพี่ไม้อย่างแม่น มันดับเบิลหกอีกแล้ว อืมพี่ไม้ ตอนนี้พี่ไม้ก็ออกไปข้างนอก ตาฉันแล้วฉันทอยที่ไหนดี ฉันทอยเจ็ด ไปก่อนเลยพี่ไม้ เปียว พี่ไม้เราจะชนะแล้วพี่ไม้ โอ้โหแม่งมาซื้อต่อ
อย่าเอาพื้นที่ไปแล้วตาฉันแล้ว สิบสอง สิบสอง ตาฉันแล้ว สิบ แปด
อืมแม่งเกือบซื้อได้
เสี่ยงดวง เจ็ด
ฮะ เออแป๊บแป๊บ
สวัสดีค่ะ